ครสั้นเรื่อง วันนี้แม่ทำอาหารให้กินครั้งแรก จะรอดหรือร่วงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปของยูตะด้วยนะครับ เริ่มกันเลย แม่ครับแม่ครับ มีอะไรเหรอยูตะ ผมหิวอะครับพาออกไปกินอาหารข้างนอกหน่อยครับ อ๋อไม่ต้องห่วงจ้า วันนี้ไม่ต้องออกไปไหนทั้งสิ้น วันนี้แม่จะทำให้กินเอง ฮะ ไม่เอาได้ไหมอะคะผมไม่เคยกินอาหารฝีมือแม่แล้วแม่ไม่เคยทำด้วยจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เน่อย่ามาดูถูกฝีมือแม่ซะนะ เดี๋ยวแม่ไปดูสูตรใน YouTube เอาก็ได้ ค่อยโล่งใจไปหน่อย เราจะได้ไม่ขี้แตกกัน ใครกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะครับ มิโอเราไปนอนกันไหม โอ๊ยหนูนอนมาแล้วจะนอนอะไรอีกเนี่ย พี่น่ะขี้เศร้าจริงๆเลย อย่างงั้นพี่ไปนอนคนเดียวก็ได้เชอะ นอนดีกว่า นี่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ย มานอนกับเราหน่อยสิ มานอนกับยูตะหน่อยยูตะเหงา มิโอหนูจะไปซื้อของกับแม่ไหมลูก ไปค่ะไปค่ะแต่หนูขอขนมสัก 2-3 ชิ้นนะคะ ได้เลยจ้า เดี๋ยววันนี้แม่ทำกับข้าวให้กินนะ รับรองไม่เข้าห้องน้ำแน่นอน แม่ดูสูตรใน YouTube อะลูก อ๋อ หนูกินได้หมดเลยค่ะ หนูไม่เรื่องมากเหมือนพี่ยูตะหรอก จ้า อ่ะงั้นไปเอากระเป๋ามา ถ้าจะใส่ของนะ เผื่อเขาไม่มีถุงให้ เพราะว่าเราจะได้ลดโลกร้อนด้วยลูก โอเคค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวไปรถยนต์กับแม่นะลูก โอเคค่ะแม่ อ่ะจับมือแม่ด้วย เอามา เฮ้ย เจ็บไหมลูก หนูไม่เจ็บค่ะ อ้าวยูตะไม่นอนแล้วเหรอ โอ้พอดีว่าผมนอนไม่หลับอะครับ งั้นจะไปซื้อของกับแม่ไหมล่ะ ถ้าจะซื้อก็ตามมา เอาไปไปไปครับ ผมจะไปซื้อขนมครับ โอ้ยพี่น้องคู่นี้จะไปซื้อขนมอยู่นั่นล่ะ มาตามแม่มาตามแม่มา อ้าวอ้าว ไปไหนละยูตะ มานี่เร็ว อ่ะไปไปไป ขึ้นรถขึ้นรถ แม่คะไปซื้อร้านยูมาร์ทนะคะ ได้เลยจ้ะลูกแม่ก็จะไปซื้อร้านนั้นแหละ รถมีไหมนะ ไม่น่ามี ไปเลยละกัน โอ้แป๊บเดียวก็ถึงแหละเดินมาก็ได้นะเนี่ย โอ้ยไม่เอาค่ะแม่ไม่เดินมาหรอกใช้รถนี่แหละดีแล้ว โอ้ยจ้า ลงมาลงมาไปซื้อของไปซื้อของแล้ว มาแล้วค่ะแม่ งั้นเข้ามาเลยเข้ามาเลย อ้าวสวัสดีค่ะพี่มิกุอ้าวว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะนามิ อ้าวแล้วน้องอีกคนนึงไม่มาด้วยเหรอ อ๋อพอดีว่า แยกไปขายสาขาอื่นนะคะพี่มิกุ อ๋องั้นพี่มาซื้อของนะ ซื้อของไปกินเหรอคะเปล่าพี่ซื้อไปทำเอง ฮะพี่ทำอาหารเป็นด้วยเหรอ เปล่าพี่ใช้สูตรอะ <laughs> โอ้โห ไม่เก่งจริงนี่ อ้าวอ้าวอ้าวมาท้าพี่นะเนี่ย เดี๋ยวพี่ทำให้กิน โอ้ไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจ หนูทำกินเองดีกว่า จ้างั้นพี่มาขอซื้อของหน่อยนะ นี่เด็กๆห้ามเสียงดังนะอันนี้เป็นร้านสะดวกซื้อมีมารยาทหน่อยนะลูก โอเคค่ะแม่ ไปซื้อขนมได้ตามสบายเลยนะ แม่ขอซื้อ ขนมกับน้ำยาซักผ้าหน่อยละกัน พี่ยูตาไม่เอากระเป๋ามาเหรอ ก็ตอนนั้นแม่ชวนมาก่อนนี่ ปะเดี๋ยวหนูพาไปเลือกขนมนี่ขนมอยู่ทางนี้ มีไอติมด้วย ขอแม่ซื้อไอติมดีกว่าแม่คะแม่คะซื้อไอติมได้ไหมคะ ได้นะลูกแต่ว่าซื้อแค่คนละหนึ่งอันนะเดี๋ยวเป็นไข้ โอเคค่ะแม่พี่ยูตาไปเลือกไอติมกัน โอ้พี่ยูตารสอะไรอ่ะหนูอยากกินชาเขียวอ่ะ พี่เอาวานิลาโอเคเดี๋ยวหนูหยิบให้ ใส่กระเป๋าแป๊บนึง โอเคไปหาแม่กันเถอะหนูซื้อแค่นี้แหละอ้าวซื้อแค่นี้เองเหรอถ้าพี่จะเอาอีกอ่ะพี่ก็ถือเองแล้วกันนะ พี่เอาแค่นี้ก็ได้ แม่ขาเลือกเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ขอเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนนะ อ้าวแม่ไหนบอกจะไปทำเองไงคะ ก็ตอนที่ไม่มีกินนะลูกตอนที่มันไม่มีของเข้าบ้านนะลูก โอเคค่ะเดี๋ยวหนูรอนะคะ เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ เอาวางของเลยลูก อ่ะทั้งหมดกี่บาทแล้วนามิ ทั้งหมด ขอคิดตังค์ก่อนนะคะ โอเคจ้า ทั้งหมด145 เยนค่ะ โอเคจ้า แล้วพี่มาอยู่ญี่ปุ่นกี่เดือนเหรอคะ พี่กะว่าจะมาอยู่ยาวๆเลยอะจ้า อ๋อค่ะ แล้วพี่กะว่าจะไปเยี่ยมไทย ไปเยี่ยมที่ไทยไหมคะ พอดีว่าเดือนหน้าหนูก็จะกลับไทยแล้วอะค่ะ อ้าวแล้วใครจะมาขายล่ะ ก็คนญี่ปุ่นที่หนูรู้จักอะค่ะ อ๋อโอเคโอเค อ่ะลูกกลับบ้านกลับบ้าน อุ้ยลืมจ่ายตังค์จ่ายตังค์ก่อน อ่ะนามิพี่ลืมจ่ายตังค์พี่ขอโทษด้วยนะ พี่ให้ทิป ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เอาไปเหอะพี่ให้ หลังจากสนิทกันมานาน ขอบคุณนะคะ อ่ะลูกกลับบ้านกลับบ้านเร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับช่อง ไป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 กลับบ้านกลับบ้าน แม่คะแม่จะทำอะไรให้เรากินเหรอคะ แม่ก็จะทำเป็นพวกอาหารไทยนี่แหละ โหแม่อาหารไทยมันยากมากเลยนะคะ แม่ก็จะลองทำดูอะ มาตามมา ตามแม่มา เอายูตา มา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 เข้าบ้านเข้าบ้าน แล้วพ่ออยู่ไหนเนี่ย เอาของไปเก็บดีกว่า แช่ตู้เย็น เดี๋ยวค่อยกินไอติมดีกว่า กินอาหารฝีมือแม่ก่อนละกัน ตู้เย็นอยู่ไหนนะตู้เย็น ตู้เย็นอยู่นี่ โอ๊ยไม่ถึง อ๋อช่องฟิตอยู่นี่ เดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาทำ EP 2 นะคะ พอดีว่าแม่มาค่ะ เดี๋ยวมีเสียงรบกวน บ๊ายบายนะคะ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของมิโอะแล้วก็ยูตะ แล้วก็แม่มิกุ แล้วก็พ่อไบกะด้วยนะคะ และฝากติดตามให้ช่องซาย Sakura ด้วยนะคะ บ๊ายบาย